สวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ แปด เดือนตุลาคม สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้น แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างตรงนี้เข้ามาได้เลยนะครับ วี ที Market กับ PROMOTION ใหม่ Lots of Gold ครับผม Forex for You เชิญเพื่อนของคุณเข้ามาเทรดกับเรารับทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ครับ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้โดยรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบ risk on นะครับ โดยในส่วนของสกุลเงินนิวซีแลนด์แล้วก็ออสเตรเลียเนี่ยยังคงอยู่บริเวณที่หน้าของตารางในขณะที่สกุลเงินสินทรัพย์ปลอดภัยอย่าง เจ พี วาย แล้วก็ ซี เอช เอฟ ยังอยู่ที่ท้ายของตาราง รวมไปถึงสกุลเงินแคนาดาด้วยนะครับแต่ว่าแคนาดาเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีแรงกดดันนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้เป็นการปรับตัวตามหลักของเทคนิคครับ ถือว่าไม่ได้มีอะไรมากมาย เพราะว่าคืนที่ผ่านมานี้เนี่ยราคาน้ำมันก็มีการปรับตัวดีดขึ้นเลยนะครับ จากก่อนหน้านี้ที่มีการปรับตัวลดลงเพราะตลาดกำลังกังวลใจว่าทางกระทรวงพลังงานสหรัฐเนี่ยจะมีการปล่อยน้ำมัน คลังยุทธศาสตร์ออกมาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าล่าสุดแล้วนะครับนักลงทุนจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีแท่งเทียนแท่งหนึ่งคืนที่ผ่านมาเนี่ยที่ราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับดีดขึ้นมาอย่างแรงเลยเป็นแท่งเทียนช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่มีข่าวนอกตารางนะครับ เป็นข่าวที่ว่ากระทรวงแรงงานขออภัยครับกระทรวงพลังงานของสหรัฐเนี่ยออกมาบอกว่าเขายังไม่ได้มีแผนการนะว่าจะต้องมีการปล่อยน้ำมันคลังยุทธศาสตร์ออกมาครับ ตรงนี้ก็เลยทำให้น้ำมันเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นอย่างแรงเลยนะครับ แล้วก็กลับไปทำไฮแถวๆประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดแปดแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับทุกท่าน ในช่วงเช้าแท่งปัจจุบันก็มีการย่อตัวลงมาเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องจับตาเลยนะครับ เพราะหลายๆคนเนี่ยเกือบจะคิดแล้วนะว่าเมื่อวานนี้ราคาน้ำมันเนี่ยมีการปรับตัวร่วงลงมาเนี่ยอาจจะกลับไปเป็นหน้าเซลล์แล้วหรือเปล่า ท้ายที่สุดก็กลับมาอยู่ดีครับทุกท่านก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะฮะราคาน้ำมันขึ้นขนาดนี้แล้ว ทางกระทรวงพลังงานของสหรัฐเนี่ยคงจะต้องทำอะไรแล้วนะครับผมหรืออาจจะมองว่ามันเป็นแค่เรื่องชั่วคราวก็เป็นได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาสรุปข่าวสารประเด็นราคาน้ำมันกันอีกทีหนึ่งครับ แต่ในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยมีข่าวสำคัญตัวหนึ่งนะครับทุกท่านก่อนหน้านี้ช่วงเวลาประมาณ หกโมงเช้าเนี่ยผมได้นั่งดูข่าวอยู่นะครับแล้วก็เป็นการโหวตของทางวุฒิสภาสหรัฐครับเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของการขยายเพดานหนี้ชั่วคราวนะครับที่ถ้าหากว่าโหวตผ่านเนี่ยก็จะสามารถทำให้รัฐบาลสหรัฐนะครับมีเงินใช้หนี้ยาวไปจนถึงช่วงของเดือนธันวาคมเลยทีเดียวครับโดยในส่วนของตัววงเงินดังกล่าวนะครับที่จะมีการโหวตกันเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะตกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด trillion กว่าๆนะครับก็หลักล้านล้านเลยล่ะแต่ตอนนี้นะครับเมื่อประมาณสัก สิบหก นาทีที่แล้วนะครับผมทางด้านของวุฒิสมาชิกสหรัฐนะครับก็ได้ทราบผลแล้วล่ะก็โหวตผ่านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือได้เสียงทั้งหมดจากทางฝั่งของเดโมแครตแล้วก็ได้เสียงมาอีกสิบเสียงจากทางฝั่งของ Republicans นะครับซึ่งเป็นพรรคฝั่งตรงข้ามแน่นอนครับคะแนนโหวตครบหกสิบตามที่ต้องการเอาไว้ก็เท่ากับว่าการโหวตในเรื่องของการขยายเพดานหนี้ระยะสั้นๆจนถึงเดือนธันวาคมนี้นะครับผ่านเป็นที่เรียบร้อยแต่คำว่าผ่านในที่นี้หมายถึงผ่านในวุฒิสภาสหรัฐนะครับแล้วเดี๋ยวจะต้องถูกส่งเรื่องนั้นต่อไปยังทำเนียบขาวครับทุกท่านตรงนี้ถือว่ามีขั้นตอนไหนที่น่ากลัวอีกหรือเปล่าครับก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีอะไรที่น่าวิตกกังวลแล้วนะครับเพราะว่าขั้นตอนที่มันดูแล้วจะมีความยุ่งยากและก็ซับซ้อนมากที่สุดเนี่ยคือขั้นตอนการโหวตในวุฒิสภาสหรัฐครับซึ่งจะต้องใช้เสียงจากทางฝั่งของพรรค Republican เนี่ยสิบเสียงนะครับถึงจะทำให้เกิดกลายเป็นเสียงข้างมากครับผมตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมาดูการเคลื่อนไหวของดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์สกันครับทุกท่านหลังจากที่ได้ทราบผลแล้วนะครับปัจจุบันดัชนีดาวโจนส์เนี่ยมีการปรับตัวอ่อนค่าลงมาเป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับดูเหมือนจะเป็นการย่อตัวตามหลักของเทคนิคเท่านั้นเพราะว่าในคืนที่ผ่านมานั้นนะครับดัชนีต่างๆเนี่ยปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไปเลยขานรับกับแนวโน้มที่ว่าภาพรวมแล้วตลาดน่าจะนะครับผม ผ่านแน่นอนในเรื่องของการเจรจาเกี่ยวกับการโหวตในช่วงของคืนที่ผ่านมาก็คือเรื่องที่ผมได้เล่าไปเนี่ยแหละครับทุกท่านแต่ตอนนี้ก็เป็นการย่อตัวตามหลักเทคนิคก็ต้องมาลุ้นกันแล้วนะครับว่าในวันนี้นั้นสินทรัพย์เสี่ยงอย่างดัชนีดาวโจนส์สหรัฐเนี่ยจะฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่องหรือไม่หากว่ามีการปรับตัวย่อเทขายลงมานะครับใครที่เทรดออสเตรเลียนิวซีแลนด์นักลงทุนระมัดระวังกันสักนิดนึงนะครับมันอาจจะมีแรงคลายกำลังออกมาก็เป็นได้เหมือนกันถ้าพูดคุยกันตามหลักของเทคนิคเนี่ยก็อาจจะเป็นแรงเทขายทำกำไรก่อนที่จะเผชิญกับข่าวใหญ่ในค่ำคืนนี้ซึ่งก็คือ Non-Farm Payroll ครับสำหรับยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุสิบปีนะครับกับดัชนี Dollar Index แท่งเทียนปัจจุบันเนี่ยยังคงเป็นการปรับตัวสูงขึ้นนะครับโดยในส่วนของยิวพันธบัตรรัฐบาลแท่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้ขึ้นไปทำไฮใหม่เลยครับแถวๆประมาณ หนึ่งจุดห้าแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับทุกท่านแนวต้านอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าเป็นแนวต้านจิตวิทยาเลยก็จะอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับจับตาดูกันให้ดีๆนะครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดสวัสดีครับ